รถเก๋งสุดคุ้มราคาประหยัดนะคะ อยู่ข้างหลังสายลม เดี๋ยวสายลมพาไปชมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสายลมนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้สายลมนะคะ มีรถเก๋งขนาดเล็กราคาประหยัดมาแนะนำท่านผู้ชมนะคะ นั่นคือ TOYOTA VIOS 1.5 ตัว E ปี 2004 นะคะ คันนี้พิเศษยังไงหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามว่าทำไมปี 04 นะคะ ตาไฟถึงใหม่จัง เพราะว่านำเสนอเจ้านายว่าขอเปลี่ยนใหม่เถอะเพราะว่าอันเก่านะมันเหลืองมากนะคะ มันขัดไม่ออก เจ้านายเลยบอกจัดไปนะคะ ให้มันคุ้มกับราคานะคะ เปลี่ยนตาไฟให้ใหม่นะคะ สีก็เป็นสีเดิมๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ สีเดิมทั้งคันที่มันเงาเพราะว่าเราขัดเงานะคะ แล้วก็เคลือบแก้วให้มันเงาวับจับใจนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E ปี 2004 ก็จริงนะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะท่านผู้ชม ข้างในนี่จะเป็น เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ชมก่อนเกียร์ออโต้นี่เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ตรงนี้ ปี04ใช่ แล้วก็ไม่ร้อนสบายๆนะคะ เราจะว่าเอ๊ะเบาะผ้ามันทำให้ร้อนหรือเปล่าอากาศข้างในไม่ร้อนนะคะท่านผู้ชมนี่ข้างหลังนะคะ ปี04ตัว E เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ นะคะท่านผู้ชม 1.5 นะคะ 1.5 ตัว E นะคะท่านผู้ชมค่ะข้างหลังเดี๋ยวเปิดให้ชมข้างหลังด้วย กว้างไหมกว้างค่ะท่านผู้ชม นะคะ เปิดให้ชมข้างในยางอะไหล่อุปกรณ์ครบนะคะท่านผู้ชม แม่ลงแม่แรงครบเลยค่ะ กว้างใส่ของได้นะคะ คันนี้เจ้าของเดิมเป็นอาจารย์ฝรั่งนะคะ เอามาเทิร์นรถคันนี้รักษาดีนะคะ อาจารย์ฝรั่ง ที่สอนที่เนี่ยค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เอามาเทิร์นรถรักษารถดีมากนะคะ ขับไปแค่โรงเรียนนะคะ กับที่บ้านใกล้ๆกัน นี่เดี๋ยวสายลมจะสตาร์ทเครื่องให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าขนาด ปี 04 แล้วนะคะก่อนอื่นต้องดูนำเสนอเลขไมล์ก่อน เลขไมล์อยู่ที่นะคะ 223,473 กิโลนะคะท่านผู้ชม 223,473 กิโลเท่านั้น ปี 04 นะคะ เดี๋ยวสายลมจะสตาร์ทให้ท่านชมนะคะ ชมไม่พอฟังเสียงด้วย เห็นไหมคะท่านผู้ชม 1.5 ตัว E นะคะ กระจกขึ้นลงได้สะดวกสบายเห็นไหมคะกระจกเดี๋ยวท่านผู้ชมว่าอ้าวหมุนให้ดูหน่อยขึ้นลงได้นะคะ หยุดกันแค่นี้ เดี๋ยวสายลมจะพาดูห้องเครื่องนะคะ ดับเครื่องไว้ก่อน โอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะสตาร์ทก็ติดเลยไม่มีปัญหานะคะ เครื่องเดิมๆใช่ค่ะ เดิมๆนะคะ โอเค เดิมทั้งคันค่ะ โอเคนะคะ ชมภายนอกภายในแล้วคราวนี้เหลือแต่ราคานะคะ TOYOTA VIOS 1.5 ตัว E ปี 2004 เกียร์ออโต้นะคะ ราคาเพียง 149,000 บาทเท่านั้นค่ะ กดซื้อผ่อนได้โทรมาที่เบอร์ 061-958-1819 061-958-1819 นะคะ สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ สวัสดีค่ะ